สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุชานันท์ ภิญโญภาพ ที่อยู่บ้านเลขที่ 307 หมู่ 4 บ้านสามสวนเหนือ ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้จะนำเสนอการทำไข่เค็มนะคะ นำเสนอวันนี้จะทำแค่ไข่หนึ่งแผงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีไข่ ไข่ต้องสดนะคะ ไข่นานใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีเกลือไอโอดีนถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ ไข่หนึ่งแผงใช้เกลือ 3 ถุงเล็กค่ะ แล้วก็น้ำประมาณ 3 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็ภาชนะสำหรับใส่เวลาเราดองนะคะ เรา มีเหล้าขาวมี สารส้มนะคะ วัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอนในการทำนะคะ ตอนแรกนะคะเราก็นำน้ำไปต้มใส่เกลือใส่ใบเตยนะคะ ให้สุกเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วเราก็กรองด้วยผ้าขาวบางเพื่อให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วนำเหล้าขาวใส่ลงไปประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วก็พักไว้นะคะทีนี้ไข่ที่ซื้อมานะคะไข่ใหม่ๆเราต้องมาเช็ดทำความสะอาดให้สะอาดนะคะไม่ต้องไปล้างนะคะใช้ไอ้ที่ล้างจานเช็ดพอสะอาดเสร็จแล้วเราก็นำไข่เรียงลงในโถ ที่เราจะใช้ ดองนะคะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ พอไข่ใส่โถเสร็จแล้วเราก็ ใส่เหล้าลงไปนะคะประมาณนี้นะคะเรากะเอาก็ได้ค่ะทีนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปปั๊บ เสร็จแล้วเรา นำถุงเล็กๆนะคะใส่น้ำ แล้วก็ปิดลงไป นะคะ เผื่อว่า ทำไมเราทำปิดลงไปเพราะว่ากันไข่ ฟูขึ้นมานะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ให้แน่น นะ อันนี้เป็นการ ทำไข่เค็มสำเร็จแล้ว ดองไว้ประมาณ 15-20 วันจะเป็นไข่เค็มนะคะไปต้มเป็นไข่เค็มแต่ถ้าเราจะนำไปทอดไข่ดาว ได้อร่อยก็คือประมาณ 10-12 วันนะคะ อันนี้ทีนี้การต้มไข่เค็มนะคะเคล็ดลับในการต้มไข่เค็ม เราไม่ต้องไปต้มนานนะคะประมาณ20 นาทีเวลาต้มใส่สารส้มลงไปด้วยนะคะประมาณก้อน2ก้อนเสร็จแล้ว ใส่ใบเตยลงไปอีกใส่ใบเตยทำไมใส่เพื่อว่า ไข่จะได้ไม่มีกลิ่นไข่นะคะทีนี้สารส้มใส่ทำไมใส่เพื่อว่าเปลือกไข่จะได้ สวยนะคะขาวสวย ทีนี้ ลืมบอกนะคะเหล้าขาวนี้ใส่ทำไมใส่เพื่อว่าให้ไข่แดง ข้างในสีสวยนะคะแดงสวยนะคะ การนำเสนอการทำไข่เค็มง่ายๆมีแค่นี้นะคะ
ครับแม่ครับในกรณีที่ จะมีคนสนใจอยากซื้อแม่จะสามารถ จำหน่ายในราคาเท่าไหร่ยังไงให้บอก อีกทีหนึ่งหน่อยครับ
การจำหน่ายนะคะ เวลาทำไข่เค็มเสร็จแล้ว พอได้กำหนดก็คือ 15-20 วันเราก็นำไข่ไปต้มใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็มาแพ็ค5 ฟองนะคะ ขาย 40 บาทค่ะแต่ถ้าราคาไข่ซึ่งลดลงไม่แพงก็ประมาณ
ครับ
35 บาทขายได้ค่ะ 5 ฟองนะคะตามเราแพ็คใส่แล้วก็ซีล
ครับ
ให้เรียบร้อยค่ะ
ครับก็อยู่ในราคานี้ประมาณ5ฟอง35 บาท
ถึง 40 ค่ะ
ถึง40 บาทครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ ที่ติดต่อที่ตัวดิฉันเองได้นะคะ เบอร์โทร 081-282-1679 บ้านสามสวน ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ